สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แนน พี่กราฟ แล้วก็แฟนๆ รายการ Hello Music ทุกๆคนนะคะ Faii Amfine เองค่ะ ก็จริงๆ แล้วก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะคะ หลายคนก็อาจจะงงๆ ว่า เอ๊ะทำไมเป็นลุคหน้าม้าแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็จริงๆ แล้วมี Single ใหม่ทำกับไทม์ไทยนะคะ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับแกเนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไม <laughs> ไม่เกี่ยวเลย คือจริงๆ แล้วเนี่ยก็ตอนนี้นะคะก็ Single ใหม่เนี่ยก็ใกล้จะใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ก็อัด master ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หลายๆ คนที่กำลังรออยู่นะคะว่าเพลงจะออกมาเป็นแนวไหนเนี่ยแอบบอกนิดนึงค่ะว่าใครที่ ชอบแบบเพลงสไตล์ที่เป็น Faii Amfine เป็นสไตล์ Am Fai ที่ผ่านๆมาในช่วงแบบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยรับรองว่าเพลงนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะคะ แล้วก็เนื้อหาเพลงเนี่ยก็กินใจเหมือนเดิมค่ะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะ และยิ่งใครที่แบบว่าเพิ่งโดนทิ้งอะไรแบบนี้มาเนี่ยนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ก็สิ่งที่พี่กาวกับพี่แนนสงสัยอยู่นะคะ ว่าหนูจะแบบว่าเปลี่ยนลุคเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็อยากให้ติดตามค่ะ แต่ว่าคือด้วยความที่ที่ผ่านมาแบบคนเห็นฝ้ายในลุคที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นปัจจุบันแบบนี้นะคะฝ้ายก็คงแบบว่าไม่ไปกลับไปแต่งตัวแบบชาวร็อกอะไรขนาดนั้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็เป็นตัวตนของเราแต่ว่าลักษณะสไตล์เพลงเนี่ยเสียงของเราก็ยังคงเป็นสไตล์เดิมนะคะ ก็ยังไงก็อยากจะให้ติดตามกันค่ะ เพราะว่าห่างหายไปนานแล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่รออยู่ก็อดใจรอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวได้ดูได้ฟังเพลงใหม่ของฝ้ายกันแน่นอนค่ะ